สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ การแปลงไฟบ้าน 220 โวลต์เป็นไฟ DC 12 โวลต์นะครับ จุดประสงค์เพื่อที่ว่า ถ้าท่านไหนมีอุปกรณ์ Camping ที่เป็น ไฟ DC 12 โวลต์อย่างเดียว ไม่มี อุปกรณ์ที่แบบเสียบปลั๊กไฟบ้าน ก็สามารถ ดัดแปลง แล้วก็เอาไปใช้ที่ลานกางเต็นท์ได้ แล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่มีกล่อง คีบแบต ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับ อันดับแรกเราก็ต้องหา power supply คอม อันเก่าก็ได้ครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกไม่มีก็ หาซื้อได้ตามพวกร้านอุปกรณ์ซ่อมคอมทั่วไป ปกติก็เท่าที่ซื้อขายกันก็ประมาณ 50 บาทหรือ100ประมาณนี้ครับ อย่างต่อไปนะครับเราก็มาดูที่ template จะมี AC input กับ DC output ตาราง DC output สายสีส้มนะครับ จะเป็น บวก 3.3 โวลต์ แล้วก็ 16 แอมป์ ส่วนสีเหลืองเนี่ยจะเป็น 12 โวลต์ 18 แอมป์ แล้วก็ สีแดง 5 โวลต์ 30 แอมป์ เราดูคร่าวๆประมาณนี้ครับ ทีนี้ เราเสียบปลั๊กแล้วก็ทำการเช็ควงจรนะครับ ปกติจะมีสายสีม่วงครับ ที่จะมีไฟมาเลี้ยงอยู่ที่ 5 โวลต์ นะครับ เป็นไฟไว้เลี้ยงตัว เมมบอร์ด ให้มาดู pair ที่เป็น 24 เส้น จะมีสายสีม่วงอยู่ 1 เส้น นะครับทำการใช้มิเตอร์ จิ้มเช็คไฟว่ามา 5 โวลต์ไหม ถ้ามาปกติก็แสดงว่ามีไฟไปเลี้ยงที่ตัว เมมบอร์ดปกติ นะครับ สีแดงจิ้มที่สีม่วงครับ แล้วก็สีดำของมิเตอร์จิ้มที่กาวสีดำได้เลย นะครับ แล้วก็ สาย สีเขียว จะเป็นสวิตช์นะครับ ต้อง short circuit หากัน ผมใช้วิธีการก็คือจัมป์หรือว่าถ้าไหนไม่สะดวกเนี่ย ก็ เอา เศษสายมาช็อตหากันก็ได้ มันจะเป็นการ run วงจรให้พัดลมทำงาน แล้วก็ให้ตัว power supply ทำงานนะ ทีนี้เราก็มาเช็คปลายสายนะครับว่าไฟมาถูกต้องหรือเปล่าตาม template ที่เขาเขียนไว้หรือเปล่านะครับ ก็สามารถเช็คตามสีได้เลย ตามปลายสายที่เป็น แจ็คต่างๆเนี่ยจะมีไฟไปเลี้ยงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันจะมีข้อต่อหลายจุด สามารถใช้ได้ทุกเส้นนะครับ วิธีการก็คืออย่างเช่นชุดนี้ซ้ายมือสุดของผมเนี่ย มันจะมีดำ มีเหลือง มีส้ม แล้วก็มีแดง ตัวสายสีดำเนี่ยก็คือเป็น common หรือว่าเป็นกาวนั่นเองก็ใช้สายตัวเนี้ย แล้วก็เป็นลบแทน ส่วนบวกเนี่ยก็เลือกตามสีแล้วก็เลือกตามโวลต์ที่ต้องการได้เลย ทีนี้ผมต้องการใช้ไฟแค่ 12 โวลต์นะครับ ผมก็เลยดึงสายสีเหลืองออกมานะครับ แล้วก็ดึงสายสีดำออกมา บวกเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ลบเป็นสีดำ แล้วก็ ผมเนี่ยมีกล่องคีบแบตอยู่แล้ว ผมก็เลยเอา แดงบวกครับมาคีบกับเหลือง แล้วก็ สายลบนะครับ มาคีบกับสายเส้นสีดำ ก็จะเป็นดังภาพครับผม ทีนี้ก็ทำการเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยครับผม พัดลมก็จะเริ่มทำงานนะครับ แล้วก็ผมก็มาทำการเปิด ตัวสวิตช์ของกล่องคีบแบตก็จะขึ้นครับ ไฟขึ้นเรียบร้อยก็ใช้งานได้ปกติ ก็ถือว่า สอบผ่านครับ แล้วก็จะมี พัดลม DC นะครับ 1 ตัว ก็เปิดใช้งานได้ นะครับ แต่ข้อสังเกตนิดนึงก็คือถ้าเกิดว่ายิ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าเยอะ มันก็จะ โดนกินกระแสลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าไฟกินกระแสไฟไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นะครับ การต่อคร่าวๆก็ประมาณนี้ แล้วก็ผมคิดว่า มันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายด้วยเป็นเหล็ก ก็เลยหากล่องพลาสติกครับ มาทำการโม เจาะนู่นนี่นั่นให้มัน ถือสะดวก แล้วก็ให้มันพกพาสะดวก แล้วก็ไม่เป็นอันตรายไม่ไฟไม่ดูด นะครับ อย่างในภาพก็เป็นใช้หัวแรงจี้เจาะให้เป็นรูนะครับ แล้วก็ด้านบนครับทำการใส่หัวน็อตไว้ เพื่อที่ว่าจะสามารถคีบแบตได้สะดวก อย่างในภาพครับก็ เสร็จเรียบร้อยครับ การต่อสายอะไรแล้วก็ คีบ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิด เรียบร้อยครับ เมื่อเปิดสวิตช์ปุ๊บก็ตัวพัดลมก็จะเริ่ม ทำงาน นะครับ ค่อนข้างโอเคครับ โดยรวมแล้วโอเคเลย แล้วก็ พอเปิดมาก็ใช้งานได้ปกติ เสียบหลอดเสียบอะไรก็ใช้งานได้ นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ